สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Play Together เกมนี้เป็นเกมแนวสำรวจโลก จะเป็นยังไงก็ไปดูกัน จะบอกว่านี่กิจกรรมคิตตี้นะ ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะ เล่นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ จะเป็นยังไงเราเข้าไปเล่นกันเลย นี่เราเข้ามาแล้ว เราหลุดแป๊บหนึ่ง นี่เราเข้ามาแล้ว ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ย เราสามารถเล่นบ้านผีสิงได้นะ ผมพาไปดูบ้านผีสิง ตีเท่าไหร่แล้วไม่รู้ดูก่อน โอเค นี่ผมเล่นให้ดูสักด่านหนึ่ง เป็นเกมซอมบี้นะผีสิงอะบ้านผีสิง เข้าไปเลย นี่ ถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันหรือตอนเช้าถึงเย็นมันจะไม่คุยนะ เมื่อก่อนมันจะไม่มีใช้ตั๋วนะ แต่ปัจจุบันมีใช้ตั๋วแล้วแล้วก็กดเข้าไปเลย หาเพื่อนก่อน แล้วตัดไปตอนที่ทำเสร็จเลย โอเคเข้ามาแล้ว ไวรัสซอมบี้กำลังระบาด หาที่ซ่อนตัวเร็ว เดี๋ยวผมขอซื้อนี่ก่อน นี่เป็นบูส ซึ่งเราห้ามอยู่ใกล้กับใครนะ เพราะเราไม่รู้ใครจะเป็น นี่หัวแอบตรงนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดเราขอเล็กๆไหมโอ้โห ผมเปลี่ยนก่อน สามารถเปลี่ยนได้นะ คูณดาว 14 วิ ซอมบี้มาแถวนี้ผมต้องรีบหนีแถวนี้อาจจะได้นะ ซอมบี้อยู่ฝั่งนั้นนะสัญลักษณ์หัวกะโหลก เพื่อนกำลังหนี เพื่อนแปลงร่าง นี่ ซอมบี้แถวนี้ นี่นะ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะ ซอมบี้มันอยู่แถวนี้ มันจะเป็นขา ฮ่าฮ่า เปลี่ยนเพื่อกดเปลี่ยน โอ้โหเป็นแล้ว ซึ่งเราเป็นซอมบี้ก็ต้องหาต่อ ตามปกติเลย เวลาเขาติดเชื้อใช่ไหม นี่เราก็ต้องหาต่อ ซึ่งเกมนี้ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราเดินชนสิ่งของที่เป็นผู้เล่นเราจะขยับนะนี่เห็นไหมสังเกตดีๆนั่นไม่ขยับแต่ว่าถ้าเกิดเรา ชนเข้าหาผู้เล่นจะขยับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ข้างบนกัน ไม่ใช่ แถวนี้แหละ สังเกตตรงหัวใจนะ สังเกตตรงหัวใจ นี่หัวใจเต้นแรงมาก ผมว่าแถวๆนี้แหละ หาไม่ทันแน่เลย โอเคแล้วอ่ะ อันนี้คือชื่อของผู้เล่นนะ ซึ่งเราก็แพ้นะ เมื่อกี้กดผิดเสียดาย อันนี้ก็เล่นแบบให้ดูย่อๆนะ เกมมีกิจกรรมเยอะมากเลย ซึ่งมันเป็นที่ดีมากๆ มันมีชุดหมีด้วยนะ เกมนี้ เดี๋ยวขอโหลดตัวก่อน นิดนึงโหลดได้นิดนึง พอดินไม่ดี นี่โหลดแล้ว เกมนี้จะมีด้วยนะแต่ว่าต้องไปรหัสใหม่นะ เป็นชุดนี้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเราโหลดก่อนแป๊บนึง ก็ตัดไปตอนที่โหลดเสร็จดีกว่า นี่เราเข้ามาแล้ว นี่ ชุดนี้เลยเป็นกระเป๋า หมีกับ เป็นเสื้อผ้าคลุมหมีนะ อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปทำกันเลย ทุกคนต้องทาสใหม่ก่อนนะอันนี้ผมรับมาแล้ว ให้เข้านี่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ นี่ เดี๋ยวถ่ายด้วยดู ถ่ายนี่อ่ะ นี่เซเว่น อ่ะ โอเค ให้เราเข้าไปเลย ไม่ต้องสนใจหมีนะ แล้วทีนี้มันจะพาเราอะ ไปคุยกับเป็นแคชเชียร์ตรงนี้ อัตโนมัติ ซึ่งเราจะได้เป็นชุดหมีกับกระเป๋าหมีมาเลยนะ เป็นของ Epic นะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะ ขายทิ้งเนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าได้ใบสุ่มกล่องเยอะ อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวมีอีก เกมนี้ quest จะเยอะมาก เราจะได้เป็นชุดหมีมานะ นี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวตกแต่งให้ดูเลย ชุดนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ อันนี้คือชุดนะ นี่คือชุดเต็ม อ่ะ แค่นี้แหละ อันนี้อวตารผมนะ อ่ะ ก็ไม่เยอะนะ ก็เล่นง่ายดีอ่ะ เป็นของฟรี Epic ที่ค่อนข้างจะสวย และมีเสน่ห์ตัวมันเอง กิ่งไม้ก็เก็บได้นะ เอาไว้เก็บไว้ผมไม่ได้ว่าเอาไว้ทำอะไร อวดได้ด้วย เดี๋ยวอวดให้ดู นี่ ผมไปตกปลานะ ตามมาเลยตามมาเลย คุยก็จะเยอะมากๆนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูท้ายคลิป เราตัดไปที่ตกปลากันเลย ตัดตอนไปที่ตกปลากันเลย อันนี้เรามาแล้ว ให้เราเก็บ ให้เราเปิดกระเป๋า ให้เราเลื่อนตรงที่ คันเบ็ด เกมนี้มีไกด์อยู่นะ เป็นหนึ่งผมเลื่อนไม่ขึ้น ผมซื้อปลาที่เป็นปลาที่เป็นสุดเอาไว้สองปลา อ่ะ เก็บ ตกพยายามตกให้คุ้มนะ ตกไม่คุ้มมันจะเสียดาย ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อคันเบ็ดใหม่ดีกว่า นี่เห็นไหมเห็นปลาไหม เราต้องพยายามจับให้ได้นะ ไอ้นี่อย่าก่อนให้มันดึงแบตก่อน เห็นไหมดึงแบต นี่ อันนี้ปลาไม่ค่อยดีนะ เกมนี้มีจับแมลงด้วยแต่ผมจับไม่ค่อยได้เลยอะ เนี่ยจับแมลงนะ ผมบอกที่ซื้อให้ ที่ซื้อแมลงต้องไปที่แคมปิ้งตรงนั้นนะ นี่แคมปิ้งนั้น แคมปิ้งตรงนี้นะ ส่วนที่ตกปลาก็แถวๆนี้เลย นี่รับขายปลงขายปลาเต็มหมด นี่เขาจะถามว่าเราอยากซื้อคันเบ็ดถ้าเกิดอยากซื้อคันเบ็ดก็ซื้อคันเบ็ด นี่ ถ้าเกิดเราอยากซื้อเราก็ต้องซื้อที่ขายปลา เราก็เลือกขายได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูความลับของเขากัน นี่ เขาบอกว่าคราวหน้ามาอีกนะเว้นวรรคจะบอกความลับให้ในสระว่ายน้ำก็สามารถจับปลาได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะ น่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่รีสอร์ทตรงนี้ ตามมาเลย เดี๋ยวผมใช้สกูตเตอร์อีเวนต์ก่อน ถ้าเกิดเราคุยกับคนนี้น่ะเราจะไปที่เกาะพักรีสอร์ทนะซึ่งจะเป็นสายฟรีหรือไม่เป็นสายฟรีก็ไปได้ ผมเพิ่งมาสอนนะ ปัจจุบันก็มีอีเวนต์มากเลยเกมนี้ แถมทุกคนยังปรับขนาดของตัวเองด้วยนะ ใครชอบกล้ามกล้ามก็ต้องแต่งตัวแบบนี้ อันนี้ผมไม่บังคับนะใครชอบผอมๆก็แบบนี้เลยนี่ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบชุดเกมด่างออกไปนะนี่ ชุดเด็กเล็กนี่ใครน่ารักน่ารักก็นี้เลย แต่ละคนก็แต่งตัวไม่เหมือนกัน สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากไปแคมป์เราก็ต้องพยายามให้เขาเราไปนะถึงแม้จะโดดนานก็ตามหลังกลับมา เพราะว่า ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยของเราเนี่ยเวลเต็มแล้วมันจะสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะถึงแม้จะเป็นแค่เพื่อนเล่นให้เราก็เถอะ เราต้องไปที่แคมปิ้งที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมฝากไป พาไปดูที่ซื้อ ที่จับแมลงหน่อยแล้วกันก่อนปิดคลิปนะ ทุกที่นะจะมี quest ก็เข้าไปเลย เราโหลดนิดนึง อ่ะ มาแล้ว เห็นไหมสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย จะเพิ่มคูณนะ นี่ ถ้าเราคุยกับคนนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ซื้อขายอยู่ มันจะเป็นเหมือนกันเลยนะ ขายมาลงมาเลงเต็มเลย นี่ แล้วก็อีกอันด้วย นี่ ซื้อเต็มไปหมด ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมาก ทุกที่ที่มีน้ำนะ สามารถจะจับปลาได้ อ่ะ ผมทำ quest ได้ดู ตรงนี้ไป อ่ะเขาอยากขุดแร่ นี่เรียกคุณลุงคนนี้ได้เลย จะมีเป็นค้อนไม้ อีสเตอร์ แล้วก็ค้อนเด็กเล่น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมค้อนเด็กเล่นถึงโหดสุด นี่แล้วก็มีนี้ด้วย ว่ายน้ำเล่นได้นะ มีสไลเดอร์ด้วย แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีใครเคยกระโดดถึงหรือเปล่า ถ้าเกิดกระโดดถึงน่าเป็นโปรเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวผมทำ quest ตอนท้ายดูนะ เป็น quest ในเมืองแหละ ทำ quest ง่ายๆให้ดู เดี๋ยวเราข้ามไปตอนเสร็จเลย เรามานะ เดี๋ยวผมทำ quest ให้ดูสักหนึ่ง quest นั่น ซึ่ง quest ก็จะมีหลาย quest มาก นี่แต่ quest ที่จำกัดนะ อันนี้เราก็ต้องไปส่งตามลูกศรนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องเซนเซน Channel ด้วยนะ บาย